อยากจะเริ่มดูแลเป็นโรคประจำตัวเป็นหลายโรคมากๆเลยทำยังไงดีนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้จะมาบอกคำตอบนะครับอันนี้เอกก็จะเริ่มต้นในการดูแลลูกค้าของเอกเนี่ยในส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นโรคประจำตัวหรือว่ามีปัญหาเรื่องไทรอยด์สะเก็ดเงินหรือว่ามีปัญหาที่มีความละเอียดอ่อนเนี่ยเอกจะแนะนำว่าให้ทักเข้ามาคุยกับเอกก่อนโดยเอกอาจจะมีการแนะนำเพิ่มเติมว่าต้องกินตัวไหนยังไงบ้างเพราะว่าสินค้าไม่ได้มีแค่ตัวสีม่วงๆหรือโพเวอร์แคปแค่ตัวเดียวนะครับมันก็จะมีตัวที่ช่วยในการฟื้นฟูตัวล้างสารพิษแล้วก็ตัวปรับสภาพมันก็อยู่ที่ว่าช่วงอาการของเราเนี่ยเป็นมากหรือน้อยขนาดไหนเอกอยากจะแจ้งให้กับเราว่าการดูแลนะครับจะต้องมีระยะนะครับในการบำรุงมีการฟื้นตัวมีการ ดูแลแต่ละช่วงนะครับซึ่งมันก็จะแตกต่างกันเป็นโรคอะไร อาการเป็นยังไงเป็นมานานหรือยังนะครับเดี๋ยวเอกอยากจะสอบถามข้อมูลตรงเนี้ยถ้าอยากดูแลนะครับเดี๋ยวทักทายเข้ามาเดี๋ยวเอกจะแนะนำเป็นการส่วนตัวว่าต้องดูแลประมาณไหนยังไงบ้างนะครับวันนี้มาให้ข้อมูลประมาณนี้ก่อนส่วนใครที่แอดเข้ามาถามแล้วเริ่มต้นในการดูแลแล้วทานต่อเนื่องดูแลกับเอกจริงจังนะครับให้เวลาร่างกายได้ปรับตัวอย่างน้อย1เดือน2เดือน3เดือนอยู่ที่ว่าเรามีอาการมากหรือน้อยขนาดไหนถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจแอดเข้ามาหาเอกแล้วนะครับเดี๋ยวเอกจะให้การดูแลเป็นพิเศษเลยถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวทักเข้ามาแล้วกันนะครับ สู้ๆครับทุกคน